มาทางนี้หน่อยสิมาทางนี้
มีอาหารเสือด้วย เราเดินผิดทางไหมพี่
เหมือนแบบว่าปิดสวนมาชมเลย
นี่หนูนี่นะ
ก็ดีนะ
เหมือนเราเหมา
ได้เหมาลำมา
เห็นไหมหนูเห็นแพนด้าไหมมีแพนด้าลูกนี่ไงกีกี้มิวมิวเห็นกีกี้มิวมิวยัง โอ้ยังเยอะนะ
แสดงว่ามีคนเข้าไปข้างใน
เนี่ย องค์ลงแล้วองค์ลงแล้ว
รับโทรศัพท์ก่อนไปกับพ่อมา
เดินดีๆนะมันชันนะมันลาดนะ
ฮัลโหลจ้า
โดน
และจากนี้นะครับทั้งคู่ครับจะจับหางแล้วกระโดดตามหางนะครับและนี่ก็คือการโชว์สเต็ปในการเดินแบบเดินแฟชั่นในแบบของทั้งคู่ก็เป็นความแปลกและแตกต่างกันนะครับเป็นความสมัครสมานสามัคคีระหว่างได้ยินเสียงเพลงครับทั้งช้างควานและช้างในพวกโยกกันใหญ่ครับเริ่มที่มายุรีครับสายงวงจะไปเข้าประตูอ่อนไปกับควานของเขาครับน้องแตงโมครับขยับมาด้านหน้าใส่งวงยกขามาน้องฉบาแก้วสร้างงวงตามเขาเสียงสารต่อเท้าเข้ากันไปด้วยส่วนน้องพันษานะครับขอโชว์มาซ้ายใส่หัวใส่เอวโยกไปโยกมามันกว่าพี่เขาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ขอพอกันก่อนครับการแสดงมาถึงช่วงท้ายรายการครับขบวนช้างจะมาขอบคุณท่านผู้ชมนำหน้าขบวนมาครับความดาวครับน้องนุชน้องมายุรีน้องแตงโมน้องฉบาแก้วน้องพันษาและน้องมาลัยครับน้องนุชแจ้ตัวมากลับมาพร้อมไปใหญ่ชูขึ้นบอกว่า โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ Thank you มา Thank you see you again ขอบคุณครับครับการแสดงช้างแสนรู้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับแขกผู้เกียรติท่านใดนะครับสนใจอยากจะถ่ายรูปคู่กับยานพาหนะช้างของเรานะครับอยากจะถ่ายรูปให้ชมกันทุกๆครึ่งชั่วโมงครับและนางพญาแมงป่องก็มีชมกันเรื่อยๆตลอดทั้งวันที่ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนสงสัยนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามพนักงานของเราได้ ขอให้แขกผู้เกียรติทุกท่านครับสนุกสนานกับการท่องเที่ยวในวันนี้ครับหากท่านใดมีความประสงค์ที่จะเดินทางกลับบ้าน ขอให้เดินทางกลับไปโดยสวัสดิภาพครับ โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง ให้น้องก่อนให้น้องกินก่อน ให้น้องมา
มันเที่ยงนี่11:08 นาที สี่โชว์หมู
เนี่ยน่าจะเอาถุงเท้าไหมลูก สถานีต่อไป แต่กี่แหงบ่ยอมหอดคือสิขึ้นรถแท็กซี่ไม่ขึ้นคันใหญ่กลัวไม่ขึ้นคันใหญ่จะขึ้นมอไซค์อย่างเงี้ย บอกให้ขึ้นรถ
นะครับทุกท่านที่มาสนามก็อาจารย์ก็ฝึกมาทั้งหมด6หมายเลขนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ
เจอหมูแล้วอุ๊ย ไหนชูสองนิ้วให้ลุงหน่อยชูสองนิ้วให้ลุงหน่อย
ในทีม 1 บวก 2ได้เท่าไหร่
นี่ชนลมฟองหมดเลย
1 บวก 2ได้เท่าไหร่
เลือดออกด้วยเหรอลุงก็เลือดออกไปดูแข่งหมูดิ ไหนหมูแข่งยังไง
ปรบมือให้14นะครับถูกต้องนะ
เป่าให้หน่อย ให้ลุงเป่าให้เป่าให้หน่อยให้ลุงเป่าให้
เที่ยง เที่ยง
เป่า
I believe I can fly.
เสร็จแล้วมา บอกทุกคนเลย
เอาละครับต่อไปเป็น
รู้หมดแล้ว
ขี้อ้อนขี้อ้อน
ส่วน
เอาใครเป่าให้อีกแล้วบัดนี้
ทดสอบด้วยตัวเองเลยเผื่อนก เอา6นกอะไรดี
อ่ะ
มาแล้วครับหมายเลข3นำหน้าตอนนี้นะครับตามด้วยหมายเลข4นะครับหมายเลข4หมายเลข3หมายเลข3นะครับเข้าเส้นชัยนะครับ
เงือบเงือบ
โอ้ยตกใจ
รู้จักไหมนี่เจ้าทะเลนี่ <laughs> แซงคุดโดนกัดแขนขาดไปแล้วนี่
ตัวสูสีกับหมูตรงเมื่อกี้เลย
เอาลูกไปไหม
นังเดิน
จับเบ็ดไปแล้ว
เฮ้ยอย่าให้มันโดดสูง <laughs> กลัว เอ้ย
อ้าวโอม
ผมอย่าหลอกมันดิ
ไม่ได้หลอกพี่มันสั่น
เอาลงไปเลยเอาลงเข้าลงไปเลย
ลงไปแล้วพี่
แต่มันกินไม่โดนเอง โอ้ แรงเยอะด้วย
ขาสั่นเลยครับ
นี่อาหารปลาโดน
โอ้ตายแล้ว
เหมือนกับที่โดนเคยทำไหมลูก
อันนี้
พอแล้วแต่เวลากินน่ากลัวมากเลย
ตัวเท่าคนเลย โอ้ ต้องไปดูมุมนั้นมั้งแสงสะท้อนไปดูมุมกับมุมลุงไป แม่มองไม่เห็นตัวปลา
เหมือนกัน
อ๋อ พอๆกัน
พอกันมันเป็นลายแบบนี้ไง
ตัวใหญ่
แต่มันให้ไม่ได้แล้วลูกปลาจะกินหนูวะเนี่ย
ตัวใหญ่มาก
ปลาตัวโตกว่าหนูอีก
ถ้าเสือฝั่งโน้นถ้าเสือน่ากลัวอยู่แล้ว เขาเสือเขากินได้
เขาพร้อมมากเลย
อุ้ยตัวจริงก็คุณรู้ของปลอม
โอมไม่ไหวอ่ะ
เสือจระเข้เหมือนกันนะพี่
อ๋อตกไปเสือก็ตรงนี้ใช่ไหมคะ
มันให้ได้เหมือนกัน
เราไปเสือก่อนแล้วเราหนีเสือมาแล้วค่อยมาปะจระเข้
อ๋อมาป่าจระเข้อย่างเงี้ย
เฮ้
เอากี่ไม้อ่ะ
น้องดนเงียบเลยน้องดน เจอของจริง
เอามาทีละสองก่อนโอมมันถือยากอ่ะ เราไม่เอามาทีละไม้ มาใครจะถือเราดูลูก
<laughs>
มันนอนมองหน้า
อืม
มาไปหาเสือ
น่ารัก
ยกขึ้นหน่อยมันเยอะหมดแล้วนะ
ไหนเสือไม่เห็นเสือเลย
เนี่ยพี่เสืออยู่เนี่ยนอนอยู่เนี่ย ยืนมองพี่เสือนอนอยู่เนี่ยมองหน้าด้วย
น่ารัก
อ่ะโอมมาอยู่ตรงตะแกรงนี้แล้วยื่นออกไปไกลๆ
เอามุมไหนมุมไหน โครงไก่
มานี่กันดิอ๋อ
ไปโอ้ย
โอเคมานี่
มาตรงนี้
เขาจะได้ไม่ต้องเดินไกลอ่ะ
หุย
อยู่ตาโคตร
เขาพร้อมแล้วน่ะ
ตั้งแต่โควิดมาผอมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่พี่โดนมาจับช่วยพ่อ
จับช่วยพ่อนะ
มาจับช่วยพ่อถ้าพ่อมีความนี้อยู่แล้วไม่ให้เขาโดดมาอยู่แล้ว
ต้องยื่นออกไปนะโอม
อ๋อนี่ไปดิ อ๋อมันหลุด
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆอย่าเฮ็ดใหม่รถ
โอเค
โอมอุ้มอุ้ม
มือเลย โอมไอ้
อุ้มดูเฉยๆเดี๋ยว
นาดไปช่วยนะเยาจับนะเดี๋ยว
งัดดีกว่างัดไว้ดีกว่า
เดี๋ยวมันจะหลุดลงไป
อ้าวไม่ถึง
ไงเสือบอกเอากูรอนานละ
แม่
กูรอนานละเสือบอก
โอ้ว้าวสุดยอดมากเลยพี่เสือ
เขาไม่แย่งกันด้วยเนี่ย
เพราะอีกตัวอิ่มบอก
คิวใครคิวมัน
ไป
อ้าวไปแล้วอ๋อเขาได้อาหารแล้วเขาจะเดินหนีกันเลย
พี่โดนรอเดี๋ยวพ่อไปเอามาให้อีก
แย่งกัน จับอยู่แม่อยู่แม่
นี่นี่ดูตัวนี้ ต่อไปมีอีกตัวไหมมีกี่ตัวเนี่ย อ๋อมี3ตัว4ตัว หอนเราจะรีตัว
อืม
อ๋อรอตัวนี้
โอ้ถึงเลยเนี่ย
หมุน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 เชือก
อ๋อ
เดี๋ยวพ่อจับให้เดี๋ยวจับเฮ้ยเดี๋ยวจับไว้ก่อน
พ่อจับอยู่เนี่ยเอ้า
จับลูกจับเพื่อแม่โอเค
ลูกมา ดึง
ดึงดิ
ดึงสิลูก
มันบอกมึงแหละดึง <laughs> กูไม่ใช่เสือมันบอก เออกูไม่ใช่เสือนะมันบอก
ไม้สุดท้าย